คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ป้องกันอันตรายทั้งปวง ศักดิ์สิทธิ์นักแล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเล ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง